สวัสดีครับผม สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาดูทุเรียนแปลงนี้ครับผม นี่ มีแต่ต้นเตี้ยๆครับ เนี่ยดูได้เลยครับผม มีแต่ต้นเตี้ยๆเขาไม่ได้ตัดยอดครับผมนะครับ ไม่ได้ตัดยอด นะครับ แต่มีวิธีทำอยู่ครับว่าทำยังไงนะครับผม ทำให้เตี้ยๆโดยที่ไม่ต้องตัดยอดนะครับผม ก็คือก็อย่างที่เห็นนะครับ อ่า นี่ครับ เขาไม่ได้ทาบข้างสูงครับผมนะเขาทาบข้างเตี้ยครับผม นี่ครับดูเลย นี่ เห็นไหมนี่ครับทาบข้างเตี้ย มันก็เลย ได้ทรงนี้ครับผมนะครับ ออกมาก็เป็นแบบนี้นี่ครับ สวยงามครับผมนะครับสวยงามมาก นี่ อายุแปลงนี้ห้าปีสองเดือนแล้วครับผมนะครับสำหรับแปลงนี้ อายุห้าปีสองเดือน นี่ครับ ทำเป็นร่องกลางครับผม ทำเป็นร่องกลางแล้วปลูก บนคูใหญ่ครับผม อ่า ปลูกแปลงนี้นะครับผมห่างกัน อยู่ที่ เก้าคูณเก้านะครับผมนะครับ เก้าคูณเก้า นี่ ครับ ห่างกันพอสมควรนะครับผม นี่ เก้าคูณเก้าเมตร สวยงามเลยครับ ผมพาเดิน ดูสุดๆเลยครับผม แปลงนี้สี่ร้อยกว่าต้นนะครับผมแปลงนี้สี่ร้อยกว่าต้น นี่ มีแต่ดงหมอนทองทั้งนั้นนะครับผม นี่ครับยอดก็ ประมาณนี้ครับผมได้ยอดเดียวครับผมแปลงนี้นะ ได้แค่ยอดเดียว นี่ครับ สวยงามครับผม ปีนี้เป็นปีที่สองที่จะ เอาผลผลิตนะครับผม นี้เป็นปีที่สองแล้ว นี่ครับเตี้ยๆเลยครับผมมีแต่ต้นเตี้ยครับผม ไม่มีต้นไหนตัดยอดเลยครับผมนี่ผมจะให้ดู ข้างใน นี่ครับ ไม่ได้ตัดยอดนะครับผมดูได้เลย นะ ทาบข้างเตี้ยนะครับ เลี้ยงกิ่งล่างไว้แบบนี้ครับผมมันก็ จะไม่สูงครับผมมันจะเตี้ยแบบนี้นะครับ ถ้าใครชอบตัดก็ตัดไปเลยครับผมนะครับแต่ถ้าทำผม ไม่ตัดดีกว่านะครับผมนะครับ ไม่ตัดดีกว่า ทาบข้างเตี้ยเอาก็ได้ครับผมนี่ สวยงามครับผม สี่ร้อยกว่าต้น ปีนี้เป็นปีที่สองแล้วนะ แปลงนี้ใช้ของโซตัสนะครับผม ใช้ผลิตภัณฑ์ของโซตัสนะนะครับ ไม่ เขาไม่ได้ใช้เหมือนผมนะของผมใช้ของ เค จี ที นะครับ แปลงนี้ใช้ของโซตัส ถามว่าราคาต่างกันไหมก็ เท่าๆกันครับผมนะครับ เท่าๆกันเลยสำหรับแปลงนี้นะ สวยมากครับผม ถ้าให้เดินวันนี้ก็คงไม่หมดครับผมนะมัน มันสี่ร้อยกว่าต้นนะครับผม นะครับสี่ร้อยกว่าต้นเดินไม่ไหว นะครับเดินไม่ไหว นี่ครับดูได้เลยสวยงาม นี่ นี่ครับ ผลิตภัณฑ์ของโซตัสครับผม นี่ ใบก็สวยครับผมใบสวยดีนะครับ นี่ครับใบสวยมาก นะครับ ทำให้เตี้ยได้โดยที่ไม่ต้องตัดยอดก็อย่างที่บอกครับผมนะครับ ทับข้างเตี้ยนะครับ นี่ครับบริเวณ แปลงนี้ก็เยอะนะครับผมอย่างที่บอก เป็นทรงนี้หมดทั้งหมดเลยนะครับผมเป็นทรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับ เป็นทรงนี้ทรงทรงเตี้ยทั้งหมดนะครับผมไม่มีต้นไหนสูงนะครับ ดูได้เลยครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยว ผมจะมา บอกวิธีว่าเขาใช้ ยาตัวไหนยังไงนะครับผม เดี๋ยวคอยติดตามคลิปต่อไปแล้วกันครับผมสวัสดีครับ